อ้าวหลับตาดีๆหลับตาดีๆมาวันจันทร์ใหม่เริ่มต้นใหม่อีก จันทร์แรก ผ่าน เหมือนบ่ทันได้ผ่านบ่ทันฮอดวันจันทร์มื้อนี้เป็นวันจันทร์แรก ของการเปิดเทอม บางหันเราเปิดวันพฤหัส วันศุกร์ เฮามาเรียนมา เข้าโรงเรียนเนี่ยเป็น ต้นทุนอันใหญ่เฮาแล้วเฮามีความพอใจ ในสภาพของนักเรียนในภาวะของนักเรียน ในความเป็นอยู่ของนักเรียน ถือว่าเป็น บุญกุศลเฮาเป็น ความเจริญเบื้องต้นของเฮา เพื่อสิมาเข้าสู่การเรียนรู้ ดีกว่าเป็นทหารมาเลาะอยู่นำบ้านมันซุ่มผู้บ่าวทั้งหลายก็ได้ บิดรถเป็ดแปดปัดปาดนำบ้าน เฮาเข้ามาโรงเรียนนี่ถือว่าเฮาเข้า ทางแห่งความเจริญมาอีกแนวนึง เริ่มต้นดีแล้ว เฮ็ดจั่งใดมันสิดีต่อไปได้ ตั้งใจมาดีแล้ว จนพากันมาสมัครเรียนมาเข้าเรียนมานั่งเรียน สิ่งต่อไปที่ควรสิเพิ่มพูนขึ้นไปคือความขยัน ขยันหมั่นเพียรศึกษา มาโรงเรียนก็ต้องขยัน โรงเรียนเพื่อสิมาเรียน บ่แม่นโรงเล่นเพื่อสิมาเล่น เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิพัฒนาเจ้าของขึ้นไปอีกสมกับมาเรียนแล้ว ได้มาเรียนแล้วก็อยากให้มันเจริญขึ้นไปอีกก็ต้องมีความขยันเข้าไป ขยันมาโรงเรียน มาฮอดโรงเรียนก็ขยันเรียนหนังสือขยันตั้งใจเรียนขยัน เฮ็ดการบ้านขยัน ขวนขวายหาความรู้เป็นความขยัน ขยันบ่ได้หยุดนิ่ง บ่ได้อยู่ซื่อๆแสวงหาความรู้ แต่ก็อย่าแสวงหาสังคมหลาย พวกเฟซหลายๆอันบ่ทันได้เห็นเซาแน่อยู่นี่ 2-3 ทุ่มก็บ่พากันปิดในหาลางคนน่ะ ขยันอยู่มันขยัน บ่แม่นทางอันเจริญปานใด ขยันทางเจริญจังแม่นทางขยันทางดี ส่งเสริมทางดีขวนขวายในทางดี คันเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดดีไปเรื่อยๆดีหน่อยๆหน่อยๆไปเรื่อยๆมันก็สิหลายเอง ผลมันก็สิเกิดขึ้นมาเอง ผลดีมันก็สิเห็นเองเฮาสิพ้อเอง คันเฮาแสวงหาทางบ่ดีทางชั่วไปเรื่อยๆจักมื้อหนึ่งมันเต็มที่มันก็จะแสดงออกมาเอง สะสมไว้สะสมไว้แต่ละมื้อแต่ละมื้อ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็แตกฟูออกมา กลายเป็นผล ที่เฮาสะสมไว้คือเฮาปลูกบักม่วงนี่ละ ปลูกซุมื้อซุมื้อรดน้ำพรวนดินนี่มันซุมื้อ ฮอดมื้อหนึ่งมันก็ออกลูกออกผลมาก็ออก เป็นบักม่วงออกมา ความดีเฮาก็คือบักม่วงนี่ละคันเฮาสะสมไปเรื่อย ทำนุบำรุงรักษาเรื่อยๆมันก็สิแตกออกดอกออกผลมาให้เฮา คันเป็นการเรียนการสอนก็เป็นการจบ การผ่านเกณฑ์การผ่าน ระดับนั้นระดับนี้ใน ความพึงพอใจของเฮา นี่คือให้ผลของการเรียนผลดีที่เฮาสะสมมาทางการเรียนมันก็ออกมาจังซั่น นอกจากสิขยันแล้วก็ใส่ใจครูสั่งงานหยัง มีภารกิจหยังงานเจ้าของสิเฮ็ดหยัง ตัวใดมันค้างตัวใดมันผ่านไปตัวใดมันได้แล้วตัวใดมันคล่องตัวใดบ่คล่อง ใส่ใจสำรวจตรวจตาเบิ่งเรื่อยๆวิชาใดตกบกพร่องแนวใด คันฮู้ว่าเจ้าของจำบ่ค่อยได้ก็จดบันทึกลงไป เฮ็ดเป็นบันทึกเป็นสมุดโน้ตไว้เรื่อยๆ หัดเขียนฝึกเขียนฝึกอ่านสมุดบันทึกการอ่านเตรียมไว้ อ่าน เขียน นอกจากสิ จำอย่างเดียวมันจำบ่ได้ก็ต้องอาศัยการเขียนการอ่าน แล้วก็สุดท้าย ก็เอามาไขครวญมาเบิ่งตัวใด มันติดขัดหม่องใดวิชาเนี่ย ตัวใดบ่เป็นตาได้เนี่ย ขึ้นม.ปลายมาพวกวิชา วิทย์มันหลายขึ้นฟิสิกส์เคมีมันหลายขึ้นควรสิเฮ็ดจั่งใด เอามาไขครวญมาเบิ่งมาพิจารณาเบิ่ง เบิ่งความสามารถเจ้าของ เดี๋ยวนี้ เบิ่งการเรียนการสอนมันเป็นจั่งใดมันต้องการความสามารถเพิ่มขึ้นจั่งใดจั่งซี้แหล้ว เอามาพัฒนาเจ้าของขึ้น ก็สมว่ามาโรงเรียน ความเจริญงอกงามมันก็ขึ้นแก่เฮาเกิดขึ้นแก่เฮาหมากผลมันก็เกิดให้เฮา ผ่านระดับนั้นระดับนี้ชั้นนั้นชั้นนี้เกณฑ์นั้นเกณฑ์นี้ สามารถสิไปได้ดีเบิด เมื่อเฮาประกอบความดีดีทั้งการเรียน มาโรงเรียนอยู่แต่ว่าบ่ได้หยังกับมี จังซี่ก็บ่ดี ให้มันได้ดีดีทั้งการเรียนการศึกษานี่ล่ะ พากันตั้งใจเอาตั้งใจมาดีแล้วพากันมาเรียนแล้วก็ตั้งใจต่อไปอีก ให้มันเกิดผลเกิด ความรู้ขึ้น อย่าไปวอกแวกนำสิ่งรอบข้างหลายอย่าไปสนใจหยังหลาย สิ่งใดที่มันสิดึงให้เฮาออกจากการเรียนการศึกษาอย่าไปสนใจหลาย แนวเล่นแนวหัวก็อย่าพากันไปสนใจ ซุ่มไปแอบใส่กล้องหรือดูก็จะสิแอบดู เอาวันนี้เท่านี้ละ เข้าห้องซะบัดเนี่ย